พามาชิมมะยงชิด ลูกใหญ่หวานฉ่ำที่จังหวัดนครนายกเก็บให้ชิมแบบสดๆ ถึงหน้าสวนเลย
สวนนัทวดีเป็ด
สวนณัฐวดีครับตำบลดอนยอหมู่หนึ่ง
จ้า ลูกใหญ่มากเลย
ครับ
<laughs> ค่ะ
นี่พันทุนเก้าครับ
ส่งประกวดด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้สี่รางวัลครับ
โอ้ค่ะค่ะเนื้อที่กี่ไร่คะ
เนื้อที่มันทำสี่สี่ที่ครับ
อ๋อค่ะ
เนื้อที่ตรงนี้สองไร่กว่าครับแล้วมีสามสามสวนครับ
อ๋อ ค่ะ
ทำสวนสี่ไร่ก็สามไร่
อ๋อ
ประมาณเจ็ดไร่
ค่ะค่ะ เออปลูกมะยงชิดมานานหรือยังคะ กี่ปีแล้วคะ
สิบ ยี่ลูกยี่สิบปีนะครับ
อ๋อค่ะค่ะจากที่เริ่มเนี่ยเริ่มมาจาก เออได้ได้กิ่งพันธุ์มาจากไหนยังไงอะคะ
บ้านบ้าน ท้องเรือนการเกษตร
ค่ะตอนนี้ก็คือเป็นเป็นช่วงเป็นหน้าที่เขากำลังออกเลยใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ครับเก็บไปแล้วรอบนึงแล้วเก็บไปชุดแล้วนะครับลูกลูกลูกข้างบนนะครับลูกมัน
อ๋อ ค่ะ อืม
เราทำลูกมันลูกมันต้องกลัวใหญ่
ค่ะ
เนี่ยดูได้เลยครับชมได้ ด้านบนนี่ครับเนี่ย
อืม
ด้านบน
มะยงชิดนี่คือมันเออจะเก็บเกี่ยวในช่วง มกราเหรอคะหรือ
ครับมกราครับ
ตอนนี้ได้ได้ราคาดีไหมคะถ้าหากว่าราคาหน้าหน้าร้านอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้หน้าร้านเขาขายอยู่สามร้อยห้าสิบกว่าสี่ร้อยหน้าร้าน
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าสวนผมของผมเองน่ะ ผม แล้วแต่ผมขายตามไซส์เลย
อ่าค่ะ
เพราะหน้าสวนของผมนะผมจะขายสิบแปดลูกโลสองร้อย
อืม
ถ้าสิบหกสิบเจ็ดสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ถ้าสิบสี่สิบห้าสามร้อย
อืมค่ะค่ะ
หรือต่ำหรือต่ำกว่านั้นก็ได้
ค่ะค่ะ
ราคาสามร้อยลูกใหญ่
ค่ะ
อาจจะเป็นสิบสองสิบสามก็ได้เนี่ยแล้วลูกมันจะสวยใหญ่ขนาดนั้นดู
ค่ะค่ะ
เนี่ยนี่ลูกลูกนี้ยิ่งใหญ่เนี่ย
อืมใหญ่มากเลยค่ะ
ดูนู่นทางบ้านบน
เป็นเกษตรกร ปลูกมะยงชิดอะค่ะมันดูแลยากยังไงบ้างไหมคะ
ก็ไม่ยากแล้วครับถ้าถ้าเรารู้จักทำครับไม่ยาก
อ่าค่ะค่ะ
เนี่ยลูกใหญ่ๆเลยไหม
ค่ะ
มันได้ใหญ่ๆเลยเดี๋ยวลูกก็ลูกใหญ่ๆด้วย
อืม
ของกองลูก
ค่ะ
ลูกใหญ่ครับไม่ต้องกลัว
รายได้จากการปลูกมะยงชิดอะค่ะเออต่อปีเนี่ยหักหักลบกบไอ้พวกค่ายาค่าอะไรแล้วเป็นได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
โอ้ยหลายตังค์อยู่
หลายตังค์ใช่ไหม <laughs> กี่ล้านคะประมาณ
<laughs> ได้อยู่ <laughs> บอกไม่ได้
อ๋อค่ะก็คือ ถือว่าเป็นอาชีพที่ ยังคงอะไรนะ
ยังคงอยู่ได้
ยังคงอยู่ได้ถ้าดินที่จะปลูกมะยงชิดเนี่ย ต้องเป็นดินประเภทไหนยังไงอะคะ
ดินปนทรายดีที่สุดเนี่ยพื้นทางนครนายกดินที่ปลูกมะยงชิดดีที่สุดคือพื้นแบบดินแบบนี้
อืม มีหน้าร้านเองด้วยแล้วก็อ๋อแล้วมีคนมารับไปไปขายไหมคะหรือว่า
มีหน้าร้านเองด้วย ถ้าถ้ามันเยอะก็ต้องส่งมั่ง
อ๋อค่ะ
เพราะขายไม่ทัน
อืม
พอผลผลิตจะออกมาเยอะเนี่ยเราก็ต้องส่งส่งมั่ง
ค่ะค่ะ
ทั้งส่งทั้งขายเอง
อืมขายเองก็คือหน้าร้านอยู่ตรงร้านร้านบะหมี่โหน่ง
แล้วมันมีโหน่งครับบ้านสวนนัทวดีเขียนป้ายว่า
อ่าหรือว่าถ้าใครอยากที่จะแบบว่า
มาเข้าชมสวนก็ได้
อะไรนะ ซื้อซื้อพันธุ์หรือจะมาหาที่สวนเนี่ยโทรติดต่อที่ไหนคะเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม
ค่ะ
ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด สอง
อ่ามาปรึกษาหรือว่า
สันทบดินแดง
อ่ามาสอบถามได้นะคะ ค่ะ แล้วก็อะไรนะ มี มีขายออนไลน์ไหมคะ ถ้าคนจะสั่งหรือ
ขายครับต้องส่งสิบโลขึ้นไปถึงยี่สิบโลขึ้นไปจะส่งเพราะ
อ๋อ อ๋ออืม
สิบโลขึ้นไป
ค่ะ ๆ ไปประกวดที่ไหนนะคะ จังหวัดเหรอคะ หรือว่าไง?
ผมประกวดงานมะยงชิดปังหวานนครนายก
อ๋อ ค่ะ ๆ
ได้มาสี่รางวัล
อืม
กิ่งพันชนะเลิศ
อะไรอะไรที่ทำให้เราแบบว่าถึงได้รางวัล
คือว่าความใส่ใจการใส่ใจของเรา
อา ค่ะ ๆ
เพราะเป็นเป็นอาชีพของเราครับ
อืม
เพราะเป็นอาชีพของเราเราก็ต้องต้องต้องทำให้มันได้บ้าง
ค่ะ ๆ อ๋อ ได้ ได้ทั้งกิ่งพันธุ์
ได้กิ่งพันธุ์ลูกใหญ่
อา
และลูกก็รองชนะเลิศระดับหนึ่งแล้วก็ไอ้ระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
ปังหวานได้สี่ได้สี่รางวัล
อืม ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็น
ได้มาปังหวานมาด้วย
การันตีนะว่า เออ สวนณัฐวดีนี่คือแบบว่า
ปีที่แล้วได้สี่รางวัลซ้อนรับจากผู้ว่าราชการจังหวัด
อาค่ะ เออ ถ้าใครอยากที่ ที่จะได้ความรู้ในการปลูก เอ่อ มะยงชิด หรือว่าอยากจะได้กิ่งพันธุ์ดี ๆ
ครับ
ก็มา มาที่สวนณัฐวดีได้นะคะเก่งมากเลย
ครับ นี่ไซส์
ค่ะอืม
นี่ นี่ นี่
โอ้โฮ ใหญ่มาก ๆ นะ เนี่ย อย่างเงี้ยเออ
นี่ตามตามในนี่เลยเนี่ย
อา เต็มมือเลยอะอืม
ลูก เนี่ยอย่างเงี้ยเต็มมือเลยเนี่ยลูก
ค่ะ โอ้โฮ
เนี่ยลูกเต็มมือเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย มีลูกเล็กอยู่ลูกเดียวเนี่ยเนี่ยลูกย่อมอันนี้คืออันนี้คือลูกย่อมนะ
อา ค่ะ จ้ะ
นี่คือลูกโตกันดิ